วันที่ 11 สิงหาคม 2518 รำลึกวันที่องค์พระธาตุพนมล้มครบ 50 ปี เหตุการณ์องค์พระธาตุพนมล้มด้วยภัยจากธรรมชาติ ถือเป็นความสูญเสียที่ใหญ่หลวงของผู้คนทั้งสองฝั่งโขง มีเรื่องราวประวัติศาสตร์ความทรงจำจากคนเฒ่าคนแก่ที่รำลึกถึงความเสียหายทั้งน้ำตา ดังกลอนลำที่ว่า ในคืนนั้นมีคนฝันแปลกประหลาด ว่าพระธาตุสิล่มลงสิ้นใส่ดิน คนพากันโศกาโศกสันพันมือ ลำอาลัยพระธาตุพนมของฉวีวรรณ ดำเนิน องค์พระธาตุพนมอยู่ในสำนึกร่วมทางความเชื่อของผู้คนทั้งสองฟากฝั่งแม่น้ำโขงมาอย่างยาวนาน อีกทั้งพระธาตุพนมยังเป็นพื้นที่ในการแสดงออกทางศิลปวัฒนธรรมของผู้คนในแต่ละช่วงเวลา ซึ่งปรากฏเห็นจากหลักฐานของพัฒนาการและหลักฐานในทางโบราณคดีต่างๆ ในรูปแบบขององค์พระธาตุพนมที่มีการบูรณะมาโดยตลอด การบูรณะองค์พระธาตุพนมมีอยู่อย่างต่อเนื่อง แม้ว่าตามตำนานเล่าว่าองค์พระธาตุพนมนั้นสร้างขึ้นตั้งแต่ พ.ศ. 8 เมื่อหลังพระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานได้ 8 ปีก็ตาม หลักฐานทางโบราณคดีได้ชี้ว่าระยะแรกของการสร้างพระธาตุพนมนั้นอยู่ในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 14 มีลักษณะเป็นเทวาลัยแบบศาสนาฮินดู ซึ่งเป็นช่วงที่วัฒนธรรมจามโบราณที่อยู่ทางภาคกลางไปจนถึงทางตอนใต้ของเวียดนาม และวัฒนธรรมเขมรสมัยก่อนเมืองพระนคร ศิลปะแบบพายรกเมง ได้แพร่เข้ามาสู่ดินแดนลุ่มแม่น้ำโขง ในระยะต่อมาตั้งแต่ราวพุทธศตวรรษที่ 14 จนถึงประมาณพุทธศตวรรษที่ 17 มีการบูรณะปรับเปลี่ยนรูปแบบการสร้าง โดยได้รับอิทธิพลจากพุทธศาสนานิกายมหายาน ในราวพุทธศตวรรษที่ 22 ปี พ.ศ. 2233 ถึง 2235 ได้รับอิทธิพลจากพุทธนิกายเถรวาทบูรณปฏิสังขรณ์ให้เป็นพระมหาธาตุเจดีย์ เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งบูรณะโดยท่านราชครูโพนสะเม็กจากเมืองเวียงจันทน์ โดยช่างจากนครเวียงจันทน์ในการบูรณะครั้งนี้ได้รับอิทธิพลรูปแบบส่วนยอดมาจากพระธาตุหลวงที่นครเวียงจันทน์ โดยเปลี่ยนแปลงรูปทรงชั้นหลังคาให้เป็นยอดเจดีย์ทรงบัวเหลี่ยม ซึ่งน่าจะเป็นการกำหนดรูปแบบที่แน่นอนและได้กลายเป็นแบบฉบับของงานก่อสร้างองค์พระธาตุในภาคอีสานตอนบน ระหว่าง พ.ศ. 2349 ถึง 2356 มีผู้บูรณปฏิสังขรณ์สามคนคือเจ้าอนุวงศ์ โอรสเจ้าสิริบุญสาร พระบรมราชา สุตตา เจ้าเมืองนครพนม และเจ้าพระยาจันทสุริยวงศา กิ่ง เจ้าเมืองมุกดาหารได้ลงมาบูรณะซ่อมแซมพระอุโบสถสร้างถนนอิฐจากหน้าวัดไปท่าน้ำ ยาว 478 เมตร เรียกว่าขัวตะพานและสร้างหอพระ ต่อมามีการบูรณะขึ้นอีกครั้งในปี พ.ศ.
2444 โดยพระอุปัชฌาย์ทาวัดบูรพาจังหวัดอุบลราชธานี พระอาจารย์มั่นพระอาจารย์เลากับคณะได้ธุดงค์มาถึงวัดพระธาตุพนมที่ทรุดโทรมและรกร้าง ขาดผู้ดูแลเนื่องจากกรณีเหตุการณ์ทางการเมืองเจ้าอนุวงศ์จึงคิดจะบูรณปฏิสังขรณ์แต่ท่านไม่ชำนาญจึงได้เชิญพระครูวิโรจน์รัตโนบล เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นผู้มีความรู้ทางการช่างมาซ่อมแซม โดยได้ทำการกระเทาะปูนเก่าที่ชำรุดแล้วโบกใหม่ ทาสีประดับกระจกกระเบื้องเคลือบในที่บางแห่งและลงรักปิดทองที่ยอด ในปีพ.ศ. 2483 เกิดกรณีพิพาทดินแดนระหว่างไทยกับฝรั่งเศส ในช่วงรัฐบาลคณะราษฎรพระธาตุพนมได้รับการบูรณะครั้งใหญ่ โดยคณะรัฐมนตรีได้มอบหมายให้พลตรีหลวงวิจิตรวาทการ รัฐมนตรีและอธิบดีกรมศิลปากรในขณะนั้นดำเนินการ ในการบูรณะพระธาตุพนมโดยการเทคอนกรีตเสริมเหล็กจากส่วนเหนือฐานหรือพระธาตุชั้นที่ 1ขึ้นไปจนถึงยอดสุดและทำการต่อยอดให้สูงขึ้นไปอีก 10 เมตร และเพิ่มฉัตรทองคำเหนือยอดองค์พระธาตุ รูปแบบเจดีย์พระธาตุพนมมีลักษณะเป็นเจดีย์ที่มียอดเป็นบัวเหลี่ยมขนาดใหญ่ ประดับด้วยลวดลายในรูปทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ และมียอดเป็นฉัตรซ้อนชั้น ที่เรียกว่า ฉัตราวลี เป็นการบูรณปฏิสังขรณ์พระธาตุพนมภายใต้ความคิดทางการเมือง โดยใช้ศรัทธาจากประชาชนในแถบลุ่มน้ำโขงที่มีต่อพระธาตุพนม ด้วยการเสริมยอดองค์พระธาตุให้สูงตระหง่าน ปิดทองเหลืองอร่ามให้ผู้คนมองเห็นแต่ไกลเป็นการชักจูงใจให้ผู้คนเข้าร่วมในราชอาณาจักรไทย หลังจากนั้นองค์พระธาตุพนมพังทลายล้มลงเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2518 เวลา 19:38 นาทีเนื่องจากพายุฟ้าฝนกระหน่ำและผลจากแผ่นดินไหวในช่วงเดือนมีนาคม รัฐบาลไทยจึงได้มีการบูรณปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ในช่วงเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2519 ถึงเดือนมีนาคม พ.ศ. 2522 โดยนายประเวศ ลิมปรังสีสถาปนิกและคณะนายช่างกรมศิลปากร ในหนึ่งกระแสให้ความเห็นว่าสาเหตุขององค์การที่พระธาตุพนมพังในปีพ.ศ. 2518 นั้นเป็นผลจากการบูรณะต่อยอดองค์พระธาตุให้สูงโดยไม่มีการเสริมส่วนฐาน และมีการทำรูระบายอากาศรอบด้านในส่วนยอดทำให้น้ำฝนสามารถผ่านเข้าไปได้ องค์พระธาตุพนมถูกใช้ในอุดมการณ์มากมายทั้งถูกนิยามและช่วงชิงความหมายจากฝ่ายอำนาจต่างๆผ่านรากฐานทางความคิดความเชื่อที่สร้างขึ้นโดยวาทกรรมผ่านตำนาน เรื่องเล่าท้องถิ่นมาจนถึงมีความหมายทางการเมือง เกิดจากการประกอบสร้างโดยชนชั้นนำหลายกลุ่มชาติพันธุ์โดยเฉพาะกลุ่มผู้นำลาวและรัฐไทยในปัจจุบัน และการพังทลายลงขององค์พระธาตุพนมก็ปรากฏการทับซ้อนของรูปแบบทางศิลปะ เห็นถึงความหลากหลายของผู้คนที่มีความศรัทธาให้สถานที่แห่งเดียวกันนี้ ในบริบทสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปพระธาตุพนมถูกนำมาเป็นสัญลักษณ์ในการกระตุ้นการท่องเที่ยวในแดนอีสาน เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของผู้คนภายนอก เกิดแหล่งเศรษฐกิจใหม่ที่เติบโตขึ้นมาจากการท่องเที่ยว เช่นธุรกิจที่พัก การเดินทาง ธุรกิจนำเที่ยวเป็นต้น และพระธาตุพนมก็ยังทำหน้าที่ทางสังคมในการเป็นศูนย์รวมจิตใจในทางความเชื่อของผู้คนและเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญของผู้คนสองฝั่งโขงมาโดยตลอด สามารถสื่อความหมายได้หลากมิติทั้งความเชื่อ การตั้งถิ่นฐานของผู้คน การเมือง เศรษฐกิจและสังคมที่มีความซับซ้อนสามารถปรับเปลี่ยนและเลื่อนไหลไปตามยุคตามสมัย